อยากกินหมูกระทะ
เปิดกล้องมาพัดลองเพลงใส่สบายดีนะแม่
อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดี
สวัสดีพี่น้อง
เอฟ ซี บ่าวกัปตันแล้วก็สบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ
สบายดี พ่อแม่พี่น้องกินหมูกระทะนำกันเด้อ
กินหมูกระทะนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สาวแพง
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้สาวแพงซื้อหมูกระทะมาเลี้ยง
ขอบบุญขอบคุณหลาย
พี่น้องเนาะ ป้าเมามาทีหลังเพิ่นยังไหว้พระพี่น้องเอ้ย ยังไหว้พระบ่แล้ว หน้าผู้สาวข่อยคือมาขาวเปิ้นเวินได้มื้อนี้
ๆแก้มของน้องมันแดงเปิ้นเปิ้น
เนี่ย
ไอ้นี่อยากไปเหลือเกิน
ปลาดำเอาล่องมาด้วยเศษน้ำดำนะ
โอ้ยกิน
ทางนี้ตำ
สบายดีพี่น้อง
ตำหมักพริกทางนี้สิเฮ็ดซีฟู้ดบ่นี่
สิเห็ดซีฟู้ดพี่น้อง
บ่สิเอาไปใส่น้ำจิ้มบ่
แม่นเอาไปใส่น้ำจิ้ม
เอาใส่น้ำจิ้มหวานเนาะ สาวแพงซื้อหมูสามโลพี่น้องเอ้ย
มีหลายอย่าง
เด้
สิ้นสองโล
อยู่พี่
เด้
ลูกชิ้นสองโล
กัปตัน
ปลาหมึกโลนึง
กัปตันซอยไว้แต่เว้นพู้นเนาะพี่น้อง ซอยไว้แล้วก็ปรุงเองซอยเองปรุงเองเนาะเพื่อหามา สะดวกกับการกินเลยมาบ่ต้องเฮ็ดเนาะ คนมากินไม่ต้องทำ
นอนอ่อน
ทำให้กินเองเลย
เจ้าแพงเห็ดถากระบอกกัปตัน
มากินอย่างเดียวเลยครับ
แซ่บพี่น้องแซ่บ
ทั้งทั้งซื้อมาให้กินทั้งเห็ดถาเนาะพี่น้องจักสิเอาสำใดแล้ว
อืม
คล้ายๆว่าใส่อย่างใดบุไอ้แบง
เออ เออ
คล้ายๆว่าใส่อย่างใดบุ
คนหวยแล้วเนาะผมไม่ได้เห็นหยังนี่มันหนหวยแล้ว
บ่แม่นแนวนี้
เป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง
เป็นแบบนี้ตลอดเดี๋ยวเห็ดถา
เขาบอกว่าเป็นหัวหน้าที่ดีที่สุดก็บอก เฮ็ดให้ลูกน้องกินแนวนี้แหละ บ่แม่นลูกน้องได้แถวนี้ บ่มีลูกน้องไปจักคนเลย
เห็ดไว้ถาพี่น้องกินพี่น้อง เห็ดถาเอื้อยถาน้องกินให้กินน้ำว่าบ่เป็นแล้วบัด
ตักแม่ตักแม่ใครสิตัก
มากิน
มันดูเอาบ่วงมาดูละ
มาแล้วก็กินโลด
ขอบอกกับใจบ่าวแพงที่มากินหมูกระทะซอย
ป้ามันพี่น้อง
ต้องเถื่อแล้วขอบคุณขอบใจ
เออ ขอบอกขอบใจบ่าวแพงที่มากินหมูกระทะซอยอีกแล้วมื้อนี้
แซ่บแซ่บ
แซ่บสลามฮะ
น้ำพริกนะครับน้ำพริกอ้าวฮะ
กัปตันน่ะปั้นเขาแล้วพี่น้องเอ้ยกับน้องงัว
ไข่อ่อนแล้วบ่จ๊ะ
เด้ใครสิเอานี่
บ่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 
ให้
โตคือบ่เห็ดดีๆมาก
ให้น้องงัวย่อยก่อน
เห็ดใส่น้ำ
อ่าตัวคือตักหลายแท้มันคือยังคุโรคุเรอยู่นะ
ปลา
มันตำบ่หมุนพี่น้อง
ใส่เกลือนิดๆกับมุนคักรุนแรงนะ
ว่าเห็ดแต่
เพราะมึงบ่เอาเกลือใส่ก่อนเฮ้ยก่อนมึงสิตำ
เปิดอ่ะ ยังลูก
ย่างอ่อน
เอาบ่
ยัง
ๆตัวไอ้ตบนะ
ปลาดำ
อืมของตบปลาเหิง
มา
อันนี้น้อง
นิดหนึ่งสัญญาณเพชรปลาดำสลาม
ฮะเอาเผ็ดๆเลย
จะไม่เราไปกิน
ไม่เป็นไร กินหมูกระทะ
เบิร์ด
ล้างมือเด้ออย่า
อีลากับลิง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 กับมาเด้มื้อนี้
สบายดีจ้ะติ้งดูละ
อืม
สบายดีพี่น้องสบายดีป่าดุง มาเด้อพี่น้องเด้อ
กัปตันถ่ายท้องย่อยจังสิกิน
อัดประตูอะไปเถอะ มาเร็ว
ไปกินยังจัง หายต้องย่อย
กินน่องงัวเด้เด้นี่นะ
บ่ อิ่มยังวะเออน้องงัว
กินไอ้กินข้าวเช้าเออกินข้าวเพลนกับวังคำนี่ กับสาวแพงปิ้งหมูกับตันปิ้งหมู
ห้ามเคาะถ่านมาใส่นะ
แล้วก็มากินน่องงัวอีกห่วยสิเอาท้องใส่มาใส่
เคาะถ่านมาใส่อีกนะ
ส่งไขมัน
ค่อยๆค่อยๆกินเด้อบรรยากาศดีนะ
เอายกยก ยกแป้ง จวดเดอะกินเกียง
หนาวหนาวๆบ่ อากาศหนาวหนาว
เที่ยงแน่นอน
ได้นะ
อากาศหนาวหนาวมากินร้อนๆค่ะ
อย่าพาปุ้งอย่าพาปุ้ง
กินเป็น
โอ้พี่มอนไม่ในเฮ้ย โอ้พอไรเวลามันมันเร่งมันถึงแห้งนะตัวตัวตัวเอาน้ำมาทำ มันคือ
โอ้ตา
แต่ผู้บ่าวไปแล้วบ่
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ
หมูกระทะประมาณ
สบายดีสบายดี
แซ่บ
หนาวอย่าเที่ยงผู้สาวผู้สิอุ่น น้ำบ่อาบ น้ำยังบ่ทันอาบ
ใบมันนี้โหลดน้ำบ่อาบ
สิ้นแล้ว สิ้นแล้ว
กินกับน้ำบ่อาบเดี๋ยวบ่
พี่น้องน้ำบ่อาบบ่ใส่เสื้อแขนยาว
ปาตัวอีหยังน่ะเฮ้ยเจ้าจิบดสีหาซักโหบาทนี่นะ
เพิ่มไขมัน
เออ
มักก้นอวบเขาอ่ะ
เพิ่มโลดมักคนอ้วน
นักอ้วนคือกูนี่บอกว่าอ้วน
อวบบ่มักมักคนอ้วนโลดพี่น้อง
บ่มากระแต่ย่าได้ไปหาผู้ใหม่หรือได้
เอ้ย
เนาะพี่น้อง คล้ายๆว่า
เอาสบอนะ
ที่ว่าแล้วเป็นเมื่อคืนสดแจ้ง
ไอ้เท้าก็อีกนะ
ไปในใจวะ
ไฟใช่ปะ งงเลย
งงอีกแล้ว
เฮ้ มันสีถุงโซ่
อุ้ย โอ้ ของไผว่าตัวนี้ ที่มันงามแท้ มามาเด้อพี่น้องเด้อกินหมูกระทะนำกันเนาะ น่านเอาหน้ามาให้ผู้สาวกินก่อน โดนไส้อีกแล้ว วัด
ได้มาพลิกเรื่องเป็นไงไข่ไงวะ
มีรสชาติแบบซาที่มันเป็นหน่อย
มาเลย
มันมีมักนาวเนาะ
แม่นเออลืมเออบักนาว
เอาอย่างน้อนำส่งไซสู้ได้อยู่บ่
หน้าบ่มี มันก็บ่หัวบ่หอมบ่
น้ำมังนาวก็มี
บ่คือของน้าสด
น้ำมัน
นะ
น้ำมันอยู่ในตู้เย็น
อยู่ในตู้เย็นก็ดีไซน์
นี่น่ะ
ไฟตู้เย็น
เอาพักใส่เลยนะ
นี่น่ะ
โอ้ยไม่แท้เอามาอีกเตาหนึ่งเตาว่างนะเอามาพีงเตาตัวหนึ่ง
ชาเขียวๆนะ พี่น้อง
แม่มันหนาวเนาะ
อันหลอกมันไปตักเอาน้ำจิ้มมัน
เผ็ดเผ็ดพี่น้องเผ็ด
หลอกมันไปเอาน้ำมังนาว
แล้วกินบ่หนัง
ฮะ โอ้สาวแพงขี่ตัวตักเอาน้ำจี้
แน่ค่ะว่าน้ำจิ้มชิดชาร์จเลย
ของเอาใหายแล้วบ่อ้าว
ตำ ตำหน่อยโพดพริกอ่ะ
เออ
แล้วของแม่ลิงพี่หลาย
นี่
บ่พอแล้ว
เครื่องหนึ่งเครื่องฟ้านี่มันเป็นเครื่องขวด
ไอ้เครื่องขวด
โอ้ยบอกคนบอกคนสื่อ
มันสีเครื่องขวดจะบอก
พังหึงเติบเลย เครื่องหนึ่งเลยงงเลยทางนี้
ใช่
เกือบโจ้ มันสีซีดจุ เจ้าบ่คักบ่คัก
คักแหล้ว มันกับบอกคักบักสมักนาวสดดอกมันหอม
ยับไปกัน
ทุก
มักนาว
เขาเลย
แล้วนี่แม่
ไม่
หอมกะ
เบิ้ง อืม
อืมเผ็ดจ้ะ
อืม
ตายตายตาย
เป็นไดมักมักหมูเป็นไดมักหมูน่ะ
นัวคือเก่าเฮ้ย
เผ็ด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 
แซ่บบ่
เออนัว
อืมแพงคือเผ็ดเด้อ
สูตรเดิม
สีมือ สีมือกัปตันพี่น้องนัวแน่นอนเรื่องนัว
สูตรเดิมไข่สองลูก สูตรเดิมเดิมมันก็แซ่บ
ออกมาพี่ละ
มันก็นัวแบบนัวคือเก่า
ป้าดำกับ ตั้งแต่พาไปกินอยู่ห้างฮะก็สิได้มากินอีกเนาะ
แม่นแหละ
ถ้าบอกว่ายังมีแต่สี่อย่างเดียวภาษาใบคอยเข้าใจเบิ้ง
หอยแห้งกับเพชรเนี่ยเฮ้ยเขาตาลายได้น่ะ
อยากได้ยังกับบ่บอก
เอาลงเอาลงต้มหมูนะเอาลงต้ม
ปฏิส่วนให้มันก็ยังสั่นแบบ
น้ำมันมันได้รัดอันนั้นนะ น้ำมันมันบ่
กินรถรัด
อ่าตัวอุตส่าห์ปาดน้ำมันมาใส่ รัดที่ไปกิน
เด้
น้องทรายหั่น
เขาต้มมันนี่เด้หนังมันเปื่อย
ว้าว แซ่บแน่นอนพี่น้อง
อืมผักนะ ต้องมาพริกมาใส่ก่อนนะ บรรยากาศดีขนาดนี้น้องหนาวๆครับกินหมูกระทะ
มันเราถึงต้องแต่ว่า
อืม
กันนี่แหละยังคิด
มันหลุดไปเลยเลยบาด
ยังคิดอยากนะ เอาเฮ้ย เจ้าจีได้เส้นเดียว
นี่ทำไมมันเนาะ
เอาพักลง
กัปตัน
ว่ามีแต่น้ำมันแท้อ้อม <laughs> กระทะ
ไหนก็ของมึงเอาลงเลย
โอ้เลี้ยวอีเมลเอาลงได้นี่เอาอย่าไปเอาทางหนังมันลง
อีลอย อีลอยน้องก็จะนอนบ่เนาะ
เอาน้ำมันมันลงเออ
อ่าบ่แม่นหัวบ่แพงบังกล่องเจ้าเนาะ
เออยับมาอีกยับมาทาง แทง
ยามมาเนี่ยนะอยากจะอยากเขากล่องคนเดียวหลายโอ้
เข้าแต่หัวมันนั่นแหละ
เขาบ่เขาแต่หัว
เอามึงมาอยู่ใกล้ๆนี่มันสิจัดการมึงมาเอง
อืม
บริหาร
เห็ดน้ำดำนี่สุดยอด
ใจบ่าวแพงเลยบริหารเองเลยแบบ นี่นะอายพี่น้อง
โอ้ยบักกรอบ
ที่มาหาพ่ออายอายพี่น้อง
มึงบ่ใต้หลอนมือนี่มึงสิใต้หลอนมือใด คือแขวปลาดำพี่น้อง
ปฏิเสธไอ้ ปฏิเสธน้ำใจไอ้ผู้สาว
ประดำหัวนี่หัว
บ่แม่นว่าอายพี่น้องเด้อายอายแม่อายแม่อายแม่คันมี
หัว
ไปอีแม่
แต่สาวคันมีแต่สาวแพงวายเนาะอันนี้อายแม่เนาะ
แม่มานั่งใกล้เพิ่นเลยอายพี่น้อง
หัวท่านแม่เห็นแม่ก็อายลูกคือกันแหละ
ดีอายอ่ะ
อารมณ์ดี อารมณ์ดี
เอาเดือแขว
อายอีแม่บ่แม่นหยังดอก
หมูกระทะสูตรนี้
เอาเห็นยังเด้
โอ้ดำเห็ดจุ่มคุมอยู่เนาะเอ้ย มักพริกไทยมึงใส่ร้ายผักขนาด
แซ่บๆพี่น้องไปตาเอานี่แหลนเนาะ
ทั้งพริกไทยทั้งหัวพริกไทยเลย
จะไปแลนไปไหน
แหลนหอบเพื่อนเลย
มามามาเอาอีก
มาแพงบริหารมาต้องห่วงเต็มกระทะสูมือ สายเติม
อันนี้
ซุกแล้วบ่ลูกศินะฮะเอาลง
ชุกระบอกฮะกับอารมณ์
อิ่มแล้ว
มันชุกจะมากินอีกเอาขึ้น จังหน่อยเขาอยากมากินอีก เขากินเหล่นได้พอถูกหา
ชุมเฮากันยังกินเหล็ก ไปบันกิน ว่าให้แต่เด็กหน่อย
เขากินแหละเขาไปเหล่นท้องเขาบก
ภาพกับมูมัวเลยพี่น้องเด้อเขาบ่เห็นว่าตอนสิตอนหมูเนาะ ภาพเป็นเบอร์เบอร์เบอร์เบ กลางคืนพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลาย
ภาพเบลอร์เพราะเธอไม่ชัด
ชัดเจนอยู่ซ่านข่อยนะ
บอก
กินงูมาพาบักแพงเลยจังหน่อย
มาเผาแล้วแต่นี่คอยกับไหมแห้งแหลดำกลสวนหลายนี่
บอกว่ามึงอย่ามาหยิบเอามาให้กู
แล้วแล้วของหนัก
ฮะแล้วแล้วเอ้ยยัง ยังพาบริปิดแอมเอาสังกะสีแอม
มื้ออื่นแปดโมงเด้อมื้ออื่นหามสวย
แปดโมงคอยตื่นแต่แปดโมงแล้ว เออหักษาเวลาภายเวลามันแปดโมงคือแปดโมง
เออนะ เออนะ
มามาไอ้นั่งขาแล้วอีกแล้ว
นางขาแล้วเป็นยังมึงวัยรุ่นมานั่งขาแม่ลูกอ่อนมันบ่แปลกดอก
มันก็แปลกนะวัยรุ่นนะทีมันที่ตื่นสายให้วัยรุ่นตื่นแต่ดึก
อืมแม่ลูกอ่อนแหละตื่นสวยลูกหายกลางค่ำกลางคืนนะเด็ก ประเภทนะพอลูกอ่อนก็ได้เอานะฮะก็นอนเฉย
อืม
เอาลูกก้อยนุ่ม
เจ้า
เป็นได้แม่แซ่บอยู่แม่ หมูกระทะ
นัวเยอะ
กินอยู่เพื่อนกับอยู่ห่างก็เลยแสบประดำ
โอ้คำแมนเอาน้ำมาเลยน้ำมาร์กลงมันเลยน้ำต้มแห้งสินัว
มึงว่ากูมึงบอกว่ามึงกูกับบ่คิดตัว
แซ่บ แซ่บไปคนละอย่าง
มันน้ำบ่มีเฮ้ย น้ำมีหน่อย
มันบ่มีน้ำเนาะ
ไปเอาน้ำเป๊ปซี่มาแม่หำ
ใส่ไข่บัวลาย
แม่มึงว่าแซ่บคนละอย่างมันใช่บ่มีน้ำเป๊ปซี่
โอ้แป๊บซี่กับแช่เย็นกับไข่เนาะ
แล้วพี่ไปใส่
แช่เย็นก็มีในตู้น่ะ
เก็บที่ไปใส่ยาง
อืมมีแพมแพมอันเบอร์แอลอยู่
แพมเพิร์ด ใครมาใส่เบอร์แพมเพิร์ด
เหรอ
ลิงลิงน่ะ ใส่แพมเพิร์ดเตียน่ะ สัมบ้าโลดบ้ากันยังใส่แพมเพิร์ดอยู่
ใช่แหละ
เบอร์บ้าน่ะ เอ็กซ์ แอล
นอนงาน
เอาเลยเลยเลย
มาแล้วตัดหน้า
อืม
มีบ่
นี่มาแล้วก่อนเอา
แก้มของน้องมันแดงเปิ้นวัน
เสกเลขดูเลขออกยังเร็วๆ
บ่มีสัญญาณใครมีสัญญาณ
กูออกไปนะลงมาในนี้ของไป
อ่าได้เอาไว้มีสัญญาณ
ข่อยมันสั้น
นี่ค่ะได้สัญญาณ
ข่อยบ่มี
คือไอ้คือบุคคลมีพักจะไม่ได้พักลงหรอก
บ่แล้ว
พักบักลายหนึ่งเอาลง
อืม เอาพักมัน หมูกระทะ
น่ะหมุนติ้วติ้วอยู่
แต่แม่มีโหระพามาค่ะ
บ่มีสัญญาณเลย
อืม
มันคิว
ขออนุญาตเด้อพี่น้อง
ว่า
น้ำบ่มักผู้บ่มักกะทิเนาะผู้มักกะหอม
ไอ้แพงกินดีป่ะ
อายเนาะ
กินผู้เดียว
เราไพ่ว่าทีมงานขึ้นมาห้านได้ว่าท่านซอยจุ
เมื่อใด
กินอ่างเด้อพี่น้องกินอ่าง
ฮะ
ไม่ไปมือได้ก็ได้
หมดจอมาเด้อ
ไปมือได้ก็ได้แล้ว มือมันหอนหรอวะมันหนาวแฮง
หนาวบ่แซ่บ
เป็นหนังหนังหนาวนะ
ปากลม
เออล่มมัน
จะได้เขาไปส่องใน
สองหนังนะฮะ
ตู้กระจกนะซุปเปอร์นอนคือสีขาดเลย ตะกี้นะเขาไปให้ใจสิขาดซุปเปอร์นะนอนได้เซยซุปเปอร์
อืม กูนอนบ่ได้กูน่ะคือ
อืม
จัก
รถที่มาเหยียบ
เขาเทิร์นนะ
ถ้าได้จะนอนได้
บูเนาะ
จัก บู
แล้วบางลมกับบ่เขา
จะคือ ไปนอนในห้างนั่น
ว่าง่ายก็เคยแล้วชินแล้ว
ไปนอนในห้างลุงดีๆน่ะจะคือรถที่มาเหยียบนอนบ่หลับ บึ้มบึ้มบึ้มมา
หวายโชคไล่กับโบนี่ <laughs> แหล้ว
เออปุ๊บเข้ามานะ
ไก่ทางเนาะ
สัตว์มันสิตามห่านตาม เสาตามนั่นตามหนีวะ คนซื้อมันรับใน
มันห่อนจังไปคือ คันยำห่อนผู้แรกมีเดือนสามผู้แรกมันจะถึงห่อน
บ่มันก็หนาวไปช่วงคือกัน
เอาเป็นช่วงย่ำก็จะเป็นช่วงเลย
อืม
แต่ที่แน่ๆนะละฮะโคกนะบูมีเข้ามาห่อ <laughs> บุละฮะโคกนะนะจนโหด
พี่น่ะไปตามทางว่ามันจอดรถครึ่งทางก็รถบกล้าจอดที่เขายันปล้นเขา
ปีใด ปีใดก็คือว่าฝนตกบอกเวลาโขปีนะ
ปีกายนี่บุญละฮะโคกโอ้ยกำลังไปกูกำลังใส่หยึกหยึกหยึกข้าวหนึ่งปีดโอ้ยเบียร์ตั้งแต่
ปิด
ข้างแน่นอนบาดนี้
ซื้อซะ มาต่อแซ่กัน กำลังลงแต่รถระบาวแดงกำลังหาโต๊ะที่นั่งกำลังสิไปหาซื้อเบียร์
เอาขึ้นแพงเอาขึ้น แพงเอาขึ้นหมู
ประกาศสั่งให้ปิดปากโอ้ยว่ะแสงเดือนมีแต่เพลงมันๆ
ปิด กินหมดนี้เราจะลำวงกัน เราจะมาลำวงสารวัน
ไอ้ มาเอาแม่
ไปหน้าที่เหรอ
มันสุกบ่
อืม ไปหน้าที่เหรอไปแม่
อ้าวบ่สุกบ่ เอามาที่ตัวมันบ่สุกค่ะ
มาฮอดสำนีกัปตันกับสิปิดคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง
จากนาทียังเบิ่งปี
สบายดีสบายดี
กูกันน้อง
สบายดีเด้
ลำวงลำวงคอ
อ
สบายดี
ไก่บ่
มียอดละ
สบายดี ป่วยยังอยู่ไปหยัง
หามือ